ข้าพเจ้าประสบเหตุการณ์ที่ชวนคิดเหมือนกัน ผู้หญิงไทยคนหนึ่งตั้งรกรากอยู่ต่างประเทศ ข้าพเจ้าถามว่าเขาอยู่สบายดีหรือ เขาร้องไห้ตอบว่า อยู่สบาย แต่ใจว้าเหว่เพราะขาดอะไรก็ไม่ทราบ ข้าพเจ้าเข้าใจว่า สิ่งนั้นคือบ้านเกิดเมืองนอนนั่นเอง เราคนไทยทุกคน ภูมิใจที่เรามีประเทศ มาตุภูมิที่เป็นอิสระ เราไปไหน เราก็เป็นตัวของตัวเอง เพราะเรามีชาติบ้านเมืองที่เป็นของเรา ถึงแม้ว่าจะเล็กไม่เจริญเท่า เราก็รัก และร่วมกันดำรงรักษาไว้ได้มาช้านานแล้ว พระราชดำรัสของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนี้ แสดงถึงพระราชฤทัยรัก และผูกพันในความเป็นชาติไทย ทรงเคารพเทิดทูน สมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้า และบรรพบุรุษไทยผู้กล้าหาญที่ช่วยกันกอบกู้เอกราช และก่อร่างสร้างไทยมาแต่โบราณกาล นอกจากนั้น โปรดการเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรแหล่งโบราณสถาน และสถานที่ที่บอกเล่าเรื่องราวในประวัติศาสตร์ ทำให้ทรงเข้าพระราชฤทัยในความเป็นมาของบ้านเมืองมากขึ้น พระองค์มีพระราชฤทัยรักการศึกษาด้านประวัติศาสตร์ วรรณคดี และนิทานพื้นบ้าน ดังที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี รับสั่งเล่าความตอนหนึ่งว่า ไปหมู่บ้านไหนให้ถามหมด เช่นถามว่า นิทานโบราณของกะเหรี่ยงเป็นอย่างไร ไม่ใช่เฉพาะนิทานปรัมปราของกะเหรี่ยง ของเผ่าไหนๆพระองค์ก็สนพระทัย เพราะว่านิทานปรัมปราเป็นที่เก็บภูมิปัญญาท้องถิ่นที่ดีที่สุดที่หนึ่ง ทรงเอาพระราชฤทัยใส่ ให้มีการบันทึกนิทานปรัมปราของไทย เช่นเรื่องพญากงพญาพาน เรื่องประบู่ทอง พระปรีชาสามารถและความรอบรู้ลึกซึ้งในประวัติศาสตร์ วรรณคดีไทย และพุทธชาดก ของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ส่งผลต่อแนวทางการทรงงานศิลปาชีพในเวลาต่อมา เช่น โปรดให้นักเรียนศิลปาชีพศึกษาวรรณคดี และการเขียนลายไทย เกิดการสร้างสรรค์งานหัตถศิลป์ที่มีเอกลักษณ์ไทยอย่างน่าชื่นชม งานเครื่องทองรูปนกยูงที่โปรดให้สมาชิกศิลปาชีพทำขึ้น ก็มาจากเรื่องราวพระชาติหนึ่งของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้านภาษาไทย ทรงส่งเสริมการแต่งคำประพันธ์ ประเภทโคลง ฉัน กาบ กลอน เพื่อเป็นการอนุรักษ์บทกวีลักษณะไทย ตลอดจนบทประพันธ์ส่งเสริมความรักชาติ ด้วยพระราชฤทัยรักและผูกพันในความเป็นชาติและเอกลักษณ์ไทย ของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ได้ส่งผลในเวลาต่อมา ให้เกิดการสร้างสรรค์ศิลปกรรม และมหรสพต่างๆที่มีรูปแบบสื่อสารลักษณะไทย และสืบทอดเอกลักษณ์ไทยให้ดำรงอยู่คู่แผ่นดินสืบไป